พร้อมทำงานค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่โบ Channel นะคะ วันนี้จะชวนมาแต่งหน้าค่ะ จะเป็นลุคของแต่งหน้าสมัครงานค่ะ การฉีดสเปรย์น้ำแร่ให้ทั่วหน้าค่ะ นั้นเราจะลง primer ค่ะ ทั่วหน้านะคะก็ต่อด้วยที่รองพื้นค่ะ วันนี้ใช้ Vanish นะคะ กับตัว Estee Lauder นะคะ เกลี่ยๆ tap ๆให้ทั่วใบหน้าเลยค่ะ เอาให้เนียบเลยนะคะวันนี้นะคะ ก็เก็บรอยคล้ำใต้ตาค่ะ เราจะใช้ตัวนี้เลยค่ะ แม็ก Palette อีกเวลาลงนะคะ เราจะลงให้ห่างจากขอบตานิดนึงค่ะ เพื่อที่จะเว้นระยะไว้เวลาเราเกลี่ยขึ้นไปนะคะ มันก็จะพอดีเลยค่ะ แม็ก Palette ตัวเดิมนะคะ แต้มไปที่เปลือกตาด้วยค่ะ ลบรอยคล้ำนิดนึงค่ะ ไปนะคะ เราก็จะลงแป้ง Translucent นะคะ วันนี้จะใช้ Chanel เหมือนเดิมเลยค่ะ นี้นะคะ เราต้องการลุคแบบเนียบๆนะคะ ลงแป้งฝุ่นเยอะนิดนึงค่ะค่ะเป็น step ของการ contour นะคะ วันนี้โบจะใช้แป้งสีเข้มนะคะ มาเป็นตัว contour แทนค่ะโบอยากได้ contour หรือว่า shading ที่มันมีความเป็นธรรมชาติมากๆเลยนะคะ เพราะว่าไปสมัครงานเนี่ยไม่อยากจะเฉดหนักนะคะ เพราะมันจะดูไม่ธรรมชาติค่ะเป็นการสร้างสันจมูกนะคะ โบจะใช้ contour palette นะคะของ Lancôme นะคะ จิ้มผสมกับแป้งนะคะ สีเข้มเมื่อกี้เลยค่ะวันนี้นะคะเราจะเน้นไปที่ความเป็นธรรมชาตินะคะ เพราะฉะนั้นสันจมูกนะคะ จะเอาเป็นแค่เงาเงาพอค่ะเช่นกันค่ะ วันนี้เราจะไม่ปัดตั้งนะคะ แต่ว่าเราจะใช้ผลิตภัณฑ์ตัวเดิมนะคะ เป็น แว็กซ์ นะคะ แว็กซ์ คิ้วให้มันเรียงตัวกันค่ะตานะคะ ก็จะใช้สีเนื้อก่อนนะคะ เป็นการรองพื้นค่ะเราก็จะเกลี่ยให้ทั่วเปลือกตาเลยค่ะนะคะ เราก็จะใช้สีน้ำตาลอมส้มนะคะ เพราะว่ามันจะได้ลุคสุภาพนะคะ แล้วก็น่าเชื่อถือด้วยค่ะ ตาลงนะคะ เราก็จะลงตั้งแต่ขอบตานะคะ แล้วก็ไล่ไปยังรอยพับตาค่ะ ก็ใช้แปรงสะอาดในการเกลี่ยให้มันฟุ้งๆค่ะ จากนั้นก็ใช้แปรงเล็กนะคะ ในการจุ่มสีเดิมค่ะ แล้วก็มาทาขอบตาล่างค่ะกรีดอายไลเนอร์กันค่ะ วันนี้จะใช้ของ Life Ford วันนี้จะเน้นไปที่ความเนียบๆหน่อยนะคะ อายไลเนอร์นะคะ ให้เริ่มจากทางหางตาก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆกรีดไปยันหัวตาค่ะเก็บรอยหยักนิดนึงนะคะ อันไหนมีรอยหยักนะคะ เราจะวาดให้มันเป็นเส้นตรงเลยค่ะ เพื่อความเนียบ ต่อไปนะคะเราก็จะดัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่าค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะเช็คความเนียบนะคะ ดูซิว่าขนตาจับกันเป็นก้อนหรือเปล่านะคะ ถ้าจับกันเป็นก้อนเนี่ยเราก็จะใช้แปรงหวีนะคะในการสางมันนะ ต่อไปนะคะเราก็จะเช็คอายไลเนอร์นะคะว่ามันมีช่องว่างหรือเปล่า ถ้ามีเนี่ยเราจะใช้อายไลเนอร์อันเดิมนะคะระบายทับลงไปเลย ต่อไปนะคะอีกข้างหนึ่งเราก็จะแต่งเหมือนเดิมเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เราได้การแต่งตาแบบไปสัมภาษณ์งานแล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะเราจะมาเก็บรายละเอียดบนใบหน้านะคะ เราจะใช้แป้งที่สีอ่อนกว่าหนึ่งเบอร์นะคะ ในการเก็บรายละเอียดต่างๆนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณใต้ตานะคะ ทั้งสองข้างเลยนะคะ สันจมูกนะคะ หน้าผากนะคะ แล้วก็ปลายคางค่ะ แป้งสีอ่อนกว่าหน้าหนึ่งเบอร์เนี่ยนะคะ จะทำหน้าที่เหมือนไฮไลท์ค่ะ มันจะไฮไลท์นะคะ ทำให้หน้าเราสว่างขึ้น เราก็จะได้ feel แบบไฮไลท์เป็นธรรมชาตินะคะ ทำเหมือนไม่ทำใส่ไฮไลท์เหมือนไม่ใส่ไฮไลท์นะคะ จากนั้นนะคะมาต่อกันที่แก้มค่ะ วันนี้ใช้ลังโคมนะคะ สี Orange Spontaneous นะคะ เลือกสีนี้นะคะ เพื่อที่จะให้พวงแก้มนะคะ มันดูสดใสนิดนึงค่ะ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือการทาลิปสติกค่ะ วันนี้ใช้สองสีนะคะ สีแรกเนี่ยจะเป็นของ L'Oreal นะคะ สี สองศูนย์สาม นะคะ สีนี้เนี่ยจะออกชมพูนิดนึงค่ะ อีกตัวหนึ่งนะคะเป็นของ Nicara นะคะ สีก็จะออกเป็นแนวน้ำตาลส้มๆนะคะ เพื่อที่จะ match กับ overall look นะคะ เพราะวันนี้เรามาในโทนสีน้ำตาลส้มนะคะ จากนั้นนะคะปิดจบด้วยฉีดสเปรย์ Prep and Prime นะคะของ แม็ก เนาะ เสร็จแล้วค่ะ การแต่งหน้าแบบไปสัมภาษณ์งานนะคะ วันนี้นะคะโบเลือกเป็นสีน้ำตาลส้มนะคะ เพื่อที่จะสุภาพนะคะ ดูเป็น professional นะคะ แล้วก็น่าเชื่อถือด้วยค่ะ ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ ชินชานันท์ค่ะ ขอบคุณค่ะสำหรับโอกาสนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ พร้อมทำงานค่ะ จบไปแล้วนะคะกับลุคแต่งหน้าไปสัมภาษณ์งานนะคะ ยังไงเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้โบด้วยนะคะแล้วก็ช่วยติดตามด้วยนะคะว่าคลิปต่อๆไปเนี่ยโบจะมีอะไรมาฝากค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย